ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หงส์อย่าช้า ราชันยังไม่ยกธงเลิกล่าเวียส เรอัลมาดริดยังไม่ละทิ้งความหวังในการคว้าตัวเฟเรนเวียสแข้งเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลและเชื่อว่าดีลของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ยังมีความเป็นไปได้อยู่ ตามการรายงานจากอาร์ส ราชันชุดขาวยังคงให้ความสนใจในตัวนักเตะทีมชาติเยอรมนีซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาเพื่อกลายมาเป็นเจ้าของสถิติค่าตัวคนใหม่ของลิเวอร์พูล นอกจากนี้มาดริดยังเชื่อว่าโอกาสที่พวกเขาจะคว้าตัวเวียสได้นั้นอาจเพิ่มขึ้นจากการมาถึงของชาบี้อลอนโซ ตามรายงานจากอาร์สระบุว่าแม้ว่าบาเยิร์นมิวนิกจะถอนตัวออกจากการแข่งขันเพื่อล่าตัวเวียสไปแล้วเนื่องจากลิเวอร์พูลกลายสถานะเป็นทีมเต็งจ๋าไปเป็นที่เรียบร้อยแต่เรอัลมาดริดก็ยังคงไม่หมดหวังที่จะเดินหน้าคว้าตัวกองกลางตัวรุกวัย ยี่สิบสอง ปีในช่วงซัมเมอร์นี้เชื่อกันว่าเวียสได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวในการย้ายไปแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์แล้วและได้แจ้งกับทางเลเวอร์คูเซ่นแล้วว่าเมอร์ซี่ไซด์คือจุดหมายปลายทางที่เขาต้องการย้าย ขณะนี้ดีลของแข้งทีมชาติเยอรมนีกำลังอยู่ในระหว่างการพูดคุยระหว่างทั้งสองสโมสรข้อตกลงในครั้งนี้อาจสร้างสถิติสโมสรให้กับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยข้อเสนอแรกของพวกเขามีมูลค่าสูงกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโร ครั้งสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลทำลายสถิติการย้ายทีมคือในปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อพวกเขาคว้าตัวดาวินนูนเยสจากเบนฟิก้าเหมาะสมเข้ามาถึงเขาเนื่องจากมีหลายทีมที่มีการสอบถามเข้ามาหลายครั้งแล้วในช่วงที่ผ่านมา กัคโปได้รับแจ้งเกี่ยวกับความสนใจของบาเยิร์นและมักซ์เอเบอร์ผู้อำนวยการฟุตบอลของบาเยิร์นยังคงติดต่ออยู่ไม่มีอะไรลิเวอร์พูลจากเดลิเมลออกมารายงานว่าเจเรลคอนซ่ากองหลังของหงแดงกำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีกและบุนเดสลีกาโดยลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวของแบ็กดาวรุ่งสัญชาติอังกฤษรายนี้เอาไว้สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ด้วยกัน สำหรับหงแดงอาจจะต้องมีการผ่องถ่ายนักเตะในทีมออกไปบ้างถ้าหากไม่อยู่ในแผนงานเพื่อเอามาถัวเฉลี่ยกับค่าตัวนักเตะที่เตรียมดึงเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ แทนเฟเคนเพิ่งติดต่อหงสนเซนเคลเลเฮอร์เบรนท์ฟอร์ดเดินหน้าติดต่อหาลิเวอร์พูลเพื่อที่จะคว้าควีนเคลเลเฮอร์ไปร่วมทีมหลังพวกเขาใกล้ที่จะปล่อยมาร์คเฟเคนไปให้กับไบเออร์เลเวอร์เซนตามรายงานจากสกายสปอร์ต เบรนท์ฟอร์ดเปิดกว้างที่จะปล่อยเฟเคนไปให้กับเลเวอร์เซนที่เพิ่งแต่งตั้งเอริกเทนฮากเข้ารับตำแหน่งกุนซือและการพูดคุยกำลังดำเนินอยู่ คาดหมายกันว่าการเจรจาสัญญาส่วนตัวระหว่างห้างยากับเฟเคนก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาและมือหนึ่งของผึ้งพิฆาตจะลงเอยด้วยการย้ายออกจากทีมไปเล่นในแดนเบียร์ นั่นทำให้พวกเขาหันกลับมาสนใจเคลเลอร์ที่เป็นเป้าหมายของพวกเขาตั้งแต่ก่อนคว้าเฟเคนมาร่วมทีมเมื่อสองปีที่แล้ว กระนั้นหงแดงเพิ่งจะเปิดกว้างต่อการปล่อยเคลเลอร์อังกฤษกล่าวผ่านทวิตเตอร์เครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิตโดยเขาใส่รูปขบวนพาเหรดฉลองแชมป์เขาต้องใช้ชีวิตห่างจากครอบครัวอยู่ตัวคนเดียวเผชิญอะไรหลายๆอย่างที่ตัวเขาแทบไม่เคยเจอมาก่อน ชีวิตครอบครัวเผชิญผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลง จากวันสำคัญต่างๆเช่นวันเกิดหรือวันคริสต์มาสที่ไม่อาจใช้เวลาร่วมกันได้เหมือนเดิม อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่ครอบครัวนี้เลือกแล้วเพื่อไม่ให้การศึกษาของโยเอฟลูกชายและอีซ่าลูกสาวในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อต้องสะดุดลง ใครก็ตามที่แต่งงานแล้วมีชีวิตแต่งงานที่ดีจริงๆผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเพียงแต่อยากเจอลูกและภรรยามากกว่านี้อาเนอร์กล่าว ภรรยาผมจะมาเยี่ยมทุกๆสองสัปดาห์อยู่ด้วยกันไม่กี่วันส่วนลูกๆมาน้อยกว่านั้นอีก จริงๆครอบครัวของสล็อตก็ยังมีโอกาสได้มาร่วมฉลองความสำเร็จอยู่บ้างเช่นเกมที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกหลังเอาชนะสเปอร์เมื่อเดือนที่แล้วและยังปรากฏตัวในเกมอื่นๆอีกหลายครั้ง สล็อตเผยว่าอีซ่ากำลังจะย้ายมาอยู่ด้วยกันที่อังกฤษชั่วคราวเป็นเวลาสามเดือนเพื่อเรียนรู้ภาษาอังกฤษที่เมืองแมนเชสเตอร์ซึ่งเขายอมรับว่าชื่อเสียงที่เพิ่มขึ้นของตัวเองในฐานะกุนซือระดับท็อปก็ส่งผลต่อชีวิตของครอบครัวเช่นกัน ภรรยาผมคิดว่าสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตของเราคือเรื่องของความสนใจจากผู้คนตอนอยู่ที่เฟยนูร์ดก็เจอแบบนั้นแล้วนะนะ เธอชอบสั่งอาหารกลับบ้านมากกว่าออกไปนั่งกินข้างนอกด้วยกันเธอรู้สึกไม่สบายใจเหมือนว่ามีคนคอยจ้องมองหรือคอยตัดสินอยู่เสมอ สล็อตเคยเป็นนักเตะที่มีเส้นทางอาชีพแบบเรียบง่ายในลีกเนเธอร์แลนด์ก่อนจะเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการโค้ชหลังสร้างผลงานน่าประทับใจกับคัมบูอาเซตอัลมาและเฟยนูร์ด ถึงกระนั้นชื่อเสียงของเขาพุ่งทะยานไปอีกระดับหลังพาทีมอย่างลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จซึ่งแน่นอนมันส่งผลต่อชีวิตประจำวันของเขาอย่างเลี่ยงไม่ได้ ก่อนหน้านี้ไม่นานอาร์เนอร์ถูกพบว่าไปชมคอนเสิร์ตของบรูซสปริงทีนที่เมืองแมนเชสเตอร์ซึ่งก็ต้องมีการ์ดคุมตามไปด้วยเมื่อถูกถามถึงว่าชีวิตเปลี่ยนไปอย่างไร และภรรยาเคยบ่นบ้างไหมว่าอยากให้ชีวิตกลับไปเป็นเหมือนเดิม สล็อตเขายืนยันว่ายังคงเป็นคนเดิมเสมอไม่เปลี่ยนไปเขาเล่าด้วยว่าการฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลทำให้เขาได้ไปพักผ่อนที่อีบิซ่า คนที่ยืนจ้องคุณพร้อมถือโทรศัพท์ไว้ตลอดเวลามันก็มีผลต่อพฤติกรรมของคุณแหละสล็อตยอมรับ ตอนนี้ผมไม่สามารถจองวันหยุดได้เหมือนเมื่อห้าปีก่อนแล้วอย่างไรก็ดีการผจญภัยของเขากับลิเวอร์พูลอาจไม่เคยเกิดขึ้นเลยหากเขาตอบรับข้อเสนอของท็อตแนมฮอสเปอร์เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเขาได้ปฏิเสธไปในภายหลัง และอีกครั้งสล็อตก็บอกว่าความท้าทายของชีวิตครอบครัวมีบทบาทสำคัญต่อการตัดสินใจไม่ย้ายไปลอนดอนในเวลานั้น การที่ผมไม่ไปสเปอร์มาจากเหตุผลด้านครอบครัวถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขากล่าว ผมบอกลูกๆว่าพวกเขายังสามารถมาที่ลอนดอนได้ตอนปิดเทอมแต่ลูกสาวตอบว่าแต่หนูอยากอยู่กับเพื่อนๆตอนปิดเทอมด้วยนะตอนนั้นผมยังคิดเลยว่าการไปสเปอร์มันก็เป็นก้าวกระโดดใหญ่นะเพราะไม่ค่อยมีใครได้ย้ายจากเฟยนูร์ดไปสเปอร์โดยตรง แต่พอลิเวอร์พูลติดต่อมาเมื่อฤดูกาลที่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงไม่มีใครยิ่งใหญ่ไปกว่าลิเวอร์พูลแล้วล่ะ โดยรวมแล้วเรื่องการซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูลน่าจะครองพื้นที่ข่าวตอนซัมเมอร์อย่างหนักหน่วงตอนนี้พวกเขามีสถานะที่แข็งแกร่งและพร้อมต่อยอดไปอีกขั้นเพื่อส่งเสริมภารกิจล่าบัลลังก์แชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษมากที่สุดในประวัติศาสตร์แต่เพียงผู้เดียวและสล็อตเองก็คงตั้งใจพาลิเวอร์พูลไปให้ไกลกว่าเดินบนเวทีแชมเปี้ยนลีก